สวัสดีครับพบผมนะฮะโต OPTO Channel นะฮะคลิปนี้มาส่งมอบงานนะฮะสำหรับแมคโครรุ่น Huina นะฮะหนึ่งห้าเก้าสามอันนี้คือกล่องของเขานะครับเป็นรุ่นตัวใหม่ล่าสุดนะของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เป็นระบบ servo นะฮะเดิมๆของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นตัว Volvo นะฮะอ่า อี ซี เก้าห้าศูนย์ นะครับถ้าเป็นตัวจริงแล้วก็เป็นตัวสีเขียวนะครับตัวนี้นะตัวอ่าเดิมๆของเขาก็จะประมาณนี้นะนี่คือเดิมๆของเขา นะก็จะงอแขนได้ประมาณนี้นะครับวันนี้มาส่งตัวเวอร์ชันสอง นะครับ อ่ะเดิมๆของเขาประมาณนี้อ่านี่นี่คือเดิมๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คืออัปเกรดแขน นะครับตัวนี้คันนี้ส่งคุณพี่อนุพลนะฮะที่ราชบุรีนะขอบพระคุณคุณพี่อนุพลด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะ test การใช้งานให้ดูอ่านี่ให้เห็นชัดๆเห็นไหมครับ อ่าพับแขนสุดแล้วนะครับตัวนี้ได้ประมาณนี้นี่คือพับแขนตัวนี้คือเดิมๆของเขานี่คือพับแขนเนาะนะครับ อ่าราคา สามพันหกร้อย สี่พันห้าร้อย นะครับ โอเคครับมา test การใช้งานกันนะครับ นี่ฮะ อ่ายืด ยืดสุดนะครับก็มีระบบตัดเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะ อ่านะฮะ limit ทำงาน control limit ทำงานเรียบร้อยนะครับอ่าพับ อ่าพับก็ทำงานเรียบร้อยนะครับนี่ นะพับสุด จอดรอประมาณนี้ นี่นะฮะก็จอดรอรอประมาณนี้เลย ตัวนี้นะครับ speed เร่งเร็วตามมือ นะจะเร็วจะช้าได้นะฮะตามมือไหมฮะจะไปช้าๆแล้วก็เร่งเร็วๆนะครับหมุนรอบตัวไม่มี limit นะฮะตอนนี้ไม่มี limit เลยหมุนได้ รอบตัวเลยนะครับ อ่านี่ฮะ ประมาณนี้อ่า นะครับแล้วก็เดี๋ยว test การใช้งานอีกตัวหนึ่ง อ่าต่อไปนะครับก็ของคุณพี่เอกภพอ่าส่งทีเดียวสามคันเลยนะครับที่มหาสารคาม อ่านะฮะ ก็พับแขนสุดเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่นะฮะ เรียบร้อย นี่นะฮะ นะมาเทียบกับคันเดิมๆนะฮะจะต่างกันเยอะ นี่นะครับ จะจอดเหมือนจริงประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้ของคุณพี่เอกภพนะฮะ ทางร้านเราทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับหนึ่งก็คืออัปเกรดแขนตรงนี้เพิ่มเติมนะครับสองติดสติกเกอร์ให้นะครับ เป็น อี ซี อ่าเก้าศูนย์ Volvo นะฮะ แล้วก็มีสติกเกอร์ warranty ให้ด้วยนะฮะจากทางร้านนะครับสำหรับตัวนี้เนาะเป็นสติกเกอร์รู้เลยว่าอ้าวซื้อมาจากร้านผมนะครับ แล้วก็การรับประกันตลอดอายุการใช้งานเสียส่งซ่อมฟรีค่าแรงคิดค่าอะไรตามจริงนะครับ อ่าตัวนี้อ่ะไปอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งของคุณพี่นิกรที่สมุทรปราการนะครับ เป็นตัว วี สอง เหมือนกันนะครับ อ่า test ทีเดียวไปเลย อ่า นี่ นะครับ นี่ นะครับ ตัว limit ทำงานเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับปั๊บ ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ ลงไปสุดเลยครับ มันก็จะดู smooth กว่าเดิมหน่อยนึงนะฮะแล้วก็ความสวยงามก็จะสวยงามหน่อย นี่ครับตัดลง อ่าโอเคครับ อ่า ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นของทางร้านก็จะแถมสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์ Opto Toy นะไว้ติดรถนะฮะเป็นสติกเกอร์อันเดียวกับโลโก้เสื้อเลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับเป็นสติกเกอร์ใหม่ล่าสุดนะครับไว้ติดรถให้นะครับเดี๋ยวผมแถมไปให้ นะครับอ่าแผ่นละร้อยนะฮะปกตินะครับที่เขาขายกันเนี่ยแต่ว่าผมแถมไปให้นี่ฮะ แถมไปให้เรียบร้อยเลยนะครับคนละคนละแผ่นนะครับไว้ติดรถนะครับ นี่ ออกแบบเองนะฮะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวแถมไปให้ส่งของวันนี้นะฮะของก็น่าสมุทรปราการถึงพรุ่งนี้มหาสารคามก็สักประมาณวันจันทร์ ราชบุรีก็ประมาณพรุ่งนี้ก็ถึงนะครับโอเคครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อร้าน Opto Toy ได้เลยนะครับ สามช่องทางหนึ่งโทรสองไลน์สามผ่าน Facebook นะครับดูอยู่อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะตอนนี้ยอดวิวใกล้ คนติดตามก็จะถึง ห้าหมื่น คนแล้วนะครับเดี๋ยว ห้าหมื่น คนเดี๋ยวเรามีแจกแมคโครให้หนึ่งคันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ